นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นและกลางคืน ขึ้นอยู่กับว่าคุณรับชมคลิปนี้เมื่อไหร่และที่ไหนบนโลกใบนี้ ท่านผู้ฟังสามารถสนับสนุนรายการของเราได้ด้วยเงินสกุลที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นก็คือ Bitcoin ผ่าน Bitcoin Lightning QR Code ที่ผมขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ อย่าลืมกดติดตามเราในช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆ ที่ผมขึ้นเอาไว้ด้านล่าง ล่าสุดเรามี Rumble เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้น QR Code ของช่องเราไว้ที่ท้ายคลิป ก็ไปกดสแกนแล้วก็ไป Follow กันได้นะครับ ใน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆลงด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้ เราเดินทางมาถึง 2,000 ซับเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็เร็วกว่าที่ผมคาดคิดไว้เยอะเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ จะมีการประกาศเรื่องช่องทางสำรองใน Rumble ให้ท่านผู้ฟังรับทราบด้วยว่าเรามีอีกช่องทางหนึ่ง เผื่อว่าเกิดช่อง YouTube อาจจะโดนแบนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้มีอีกช่องหนึ่งเป็นช่องทางสำรองนะครับ อ่ะก็โอเค เดี๋ยวหนังสือใกล้เสร็จแล้วนะครับ รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ รออีกแป๊บหนึ่งใกล้ละ เดี๋ยวจะแจ้งเร็วๆนี้ว่าจะแจกยังไงนะครับ อ่ะก็ วันนี้คุยสบายๆนะครับ เราเดินทางกันมาถึง 2,000 ซับเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็ผมอัดวิดีโอเนี่ยก็คืออัดวันนี้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ เราวางแผนว่าจะเปิด Membership ใน YouTube เนี่ย ตั้งแต่เดือนที่แล้ว นะครับ เพราะว่า YouTube เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขว่า ถ้าคุณมี follower ครบ 500 เมื่อไหร่ แล้วก็ชั่วโมงในการดูเนี่ยครบ 3,000 นะครับ มันก็จะให้คุณเปิด Membership ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ติดปัญหาตรงที่ follower เนี่ยครบแล้ว แต่ว่าชั่วโมงเนี่ย มันยังไม่ครบ นะครับ ทีนี้พอชั่วโมงไม่ครบมันก็มาเรื่อยๆครับ มันก็มาโดนอีก criteria หนึ่งก็คือว่าช่องสามารถเปิดรับโฆษณาได้แล้วนะครับ และแต่ว่าการช่องเปิดรับโฆษณาได้จาก 3,000 ชั่วโมงเนี่ย คุณต้องมี 4,000 ชั่วโมง นะพร้อมกับ follower อีก 1,000 คน ก็ ไม่เป็นไร มันยังไม่ถึงเราก็ทำมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็ 2,000 กว่าแล้ว แล้ว criteria ของเรื่องชั่วโมงการดูอะไรต่างๆเนี่ย ตอนนี้มันครบเรียบร้อยแล้ว ก็เลย เปิดนะครับ ขอ YouTube เนี่ยเปิดในการ มีการสร้าง Membership แล้วก็สามารถรับโฆษณาได้ นะทีนี้ ปัญหามันก็เกิดอยู่ตรงที่ว่า ก่อนหน้านี้นะครับได้ยื่นเรื่องเข้าไปเนี่ย YouTube บอกว่าเรามีคอนเทนต์บางคอนเทนต์ที่ไปก๊อปเข้ามานะซึ่งผมก็งงว่า ทำไม YouTube ถึงตัดสินแบบนั้นก็คือเข้าใจว่าเขาใช้ AI อะนะครับ เข้าใจว่าเขาใช้ AI เราก็เลยยื่นอุทธรณ์ไป นะครับยื่นอุทธรณ์ไปก็ใช้เวลาก็เกือบอาทิตย์หนึ่ง นะกว่า YouTube จะตรวจสอบอะไรเนี่ยก็ประมาณ 4-5 วัน ก็วันนี้นะครับก็ YouTube ก็เลยบอกว่าโอเคเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็จะไม่มีการปิดกั้นอะไรต่อไปละ นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย ผมก็เตรียมแผนสำรองไว้แล้วว่าสมมุติว่าถ้า YouTube มันแบบ มันไม่เห็นด้วยกับช่องเราจริงๆเนี่ยเราจะมี Rumble เป็นช่องทางหลักในการติดต่อสื่อสาร แต่ว่าโอเคพอการอุทธรณ์มันเป็นผลนะครับ ก็เลยเราสามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มใน YouTube ต่อไปได้ นะครับแต่ว่าผมก็ได้ประกาศลงใน Facebook แล้วว่าเรามีช่องทางหนึ่งที่จะอยู่ใน Rumble นะครับ ก็ ใน Rumble ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารสำรอง แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีบางเรื่องที่ลึกจริงๆอ่ะ นะครับ ทฤษฎีสมคบคิดต่างๆที่ผมไม่อยากจะเอามาลง YouTube เนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปคุยกันที่ Rumble นะครับก็ไม่รู้ว่า จะมีแบบวิดีโอมากน้อยขนาดไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ฟังแล้วกันว่า อยากจะรู้เรื่องอะไร นะครับแต่ว่า เราพยายามจะโฟกัสหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน เศรษฐกิจ ปากท้อง แล้วก็แผนสำรองของทุกท่าน คือผมเชื่อว่าจุดประสงค์ที่เราทำช่องนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เกิดจากความที่เราเชื่อว่า ทุกคนหรือว่าคนไทยเนี่ยคุณต้องมี option ดีๆในชีวิตเราต้องมี ทางเลือกให้กับชีวิตตัวเอง คนไทยส่วนใหญ่เนี่ย ไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมีแผนสำรองอะไรเพราะว่า คนส่วนใหญ่ถูกบังคับให้หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าอย่างเงี้ย คุณจะไปมีปัญญาอะไรมาคิดเรื่องแผนสำรองให้ป่ะ จริงๆช่องจริงๆเนี่ยตอนแรกที่ผมกะจะทำเนี่ยนะผมจะคุยเรื่องแผนสำรองเรื่องสัญชาติเรื่องการซื้อสัญชาติเรื่องการ เปิดบัญชีต่างประเทศเรื่องอะไรแบบเนี้ย นั่นคือแผนหลักๆของผม นะครับในตอนที่เปิดช่องนะวันแรกที่เปิดช่องคุณไป ย้อนดูเอาในคลิปแรกๆแต่ ผมมานั่งคิดอีกทีเอ๊ะคนไทยยัง หลายคนยังเอาตัวไม่รอดเลยเพราะฉะนั้น จะคุยเรื่องสัญชาติไปเนี่ยผมบอกว่าไม่มีประโยชน์หรอก นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะแทรก บางตอนแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องสัญชาติเรื่องอะไรพวกนี้ นะครับ แต่แทนที่คนไทยจะต้องมารับรู้เรื่องสัญชาติอะไรก่อนเนี่ยผมกลับมองว่า คนไทยควรจะไปมี วิธีการเก็บเงินวิธีการออมเงินยังไงให้เงินมันไม่ระเหยก่อน ซึ่งในคิดช่องเราก็ได้เน้นไปแล้วเรื่อง Bitcoin ถูกไหมครับ ทำยังไงให้เงินคุณไม่ระเหย แล้วคุณมีความมั่งคั่งพอถึงจุดหนึ่ง คุณมีความมั่งคั่งมากพอคุณสามารถ spin off เอาเงินของคุณไปทำธุรกิจได้ นะครับ พอร์ตคุณจะใหญ่ขึ้น นะครับเงินของคุณจะใหญ่ขึ้นจะโตขึ้น แต่ต้องโตจากอะไรต้องโตจากเงินออมที่มั่นคงก่อน ทุกวันนี้เงิน fiat ถูกทำให้มันออมไม่ได้ผมถึงต้องออกมาเน้นย้ำแล้วเน้นย้ำอีกว่าบิตคอยน์คือเงินสกุลที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จักมาถ้าคุณดูคลิปเปิดตัวผมอะนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยผมจะพูดทุกคลิปเลยว่า ถ้าคุณสนับสนุนผมก็ผมยินดีรับเป็นบิตคอยน์นะเพราะว่าบิตคอยน์เป็นเงินสกุลที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จักมานะครับ ดังนั้นนี่คือการสอดแทรกไอเดียเข้าไปให้กับท่านผู้ฟังว่า เราต้องมีทัศนคติแล้วก็มุมมองทางด้านการเงินอย่างไร นะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาถึง 2,000 ซับแล้ว ก็เดี๋ยวการเปิด Membership อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวกำลังคุยกับทีมงานอยู่เพราะว่าช่องเราก็ไม่ได้ทำคนเดียวหรอกนะครับก็มีทีมงานด้วยมีอะไรด้วยเดี๋ยวจะคุยกันก่อนว่าเราจะแบ่ง tier ยังไงดีนะครับให้ทีมงานไปวิเคราะห์ไปดูกันว่าเราจะเอายังไงต่อ นะฮะก็ ส่วนใน Rumble ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อสำรองแล้วกันหรือคือเราจะอัพคลิปทั้ง2ที่นะครับ จะอัพทั้ง2ที่ เผื่อแบบช่อง YouTube อาจจะ accident เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า คือถ้า YouTube ใช้ AI ในการตัดสินเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสแหละที่มันจะผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งในอนาคต นะครับดังนั้นแทนที่จะ พึ่งพาช่องทางเดียวในการสื่อสารเราก็จะไป Rumble ด้วย นะครับ โอเคก็เดี๋ยวในส่วนของสมาชิกก็เดี๋ยวรอนะครับกำลังดูอยู่ว่าจะเอาแบบไหนยังไงเพราะว่าพูดตรงๆว่า ผมก็ไม่เคย management YouTube มาก่อน ผมไม่เคยดูมาก่อนว่าแบบสมมุติว่าเราจะดึงสมาชิกเข้า Discord โดยที่สมาชิกคนนี้เป็นสมาชิก YouTube อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะดึงยังไงอะไรเงี้ยขอเวลาศึกษานิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มีคอนเทนต์พิเศษกัน เราจะได้มีคอนเทนต์พิเศษกัน ในช่องทางที่สำหรับสมาชิกอย่างเดียว นะครับ แต่ต่อให้คุณไม่เป็นสมาชิกนะ แค่คุณฟังช่องเราเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณได้อะไรดีๆเยอะกลับไปเยอะมากมายแล้ว นะครับ อ่ะโอเคทีนี้ นี่คือช่องทางการติดต่อสื่อสารสำรองก็คือ Rumble คุณสามารถสแกน QR code แล้วก็ไป follow ผมได้ที่ Rumble นะครับใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็คุณอาจใช้ sign in with Google ก็ได้นะผูกบัญชี Gmail แล้วก็เดี๋ยวมัน sign in ให้ นะครับ ก็ไม่ต้องเสียตังค์ นะ Rumble ก็คล้ายๆ YouTube นี่แหละ มีทั้งดูฟรีแล้วก็เป็นแบบพรีเมียมก็คือถ้าเป็นพรีเมียมคุณก็จ่ายตังค์ปีละประมาณ 3,000 ก็จะไม่มีโฆษณามาคั่น แต่ผมว่าไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายพรีเมียมอะนะคุณดูฟรีก็ได้แล้วเดี๋ยวมันจะมีโฆษณาคั่นก็ไม่เป็นไรก็กดข้ามเอา นะครับ แล้วก็เนื้อหาบางอย่าง ก็อาจจะเอาไปลงใน Rumble ด้วย จะเป็น Exclusive Content เฉพาะ Rumble อะไรเงี้ยเดี๋ยว ดูทีหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามเรามาจนถึงวันนี้ก็ 2,000 กว่าแล้ว เดี๋ยวในส่วนของสมาชิกค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าจะเอาอยัางไงแต่ว่า ยังไงก็ตามนะครับ ช่องเราจะเกิดไม่ได้เลยถ้าไม่มีท่านผู้ฟัง คอยรับชมรับฟังอยู่ นะครับ โอเคก็ หวังว่า นะครับหวังว่า ทุกท่านที่เข้ามาชมในช่องเรา ก็คงได้ประโยชน์กลับไป นะ แล้วผมปณิธานของผมอย่างหนึ่งคือผมจะไม่ขโมยเวลาของ พวกคุณทุกคน นะ เราจะไม่ขโมยเวลาเราจะพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์นะถ้าคุณเสียเวลาฟังผมคุณต้องได้ประโยชน์ นะครับ โอเคก็ใครมี ข้อเสนอแนะอะไรนะในเรื่องเกี่ยวกับ Membership หรือว่าใครมีประสบการณ์ในด้าน Membership อะไรก็สามารถแนะนำมาได้นะครับเราจะได้ manage ให้ถูกต้องนะว่าเราอยากจะให้คอมมูเราไปทางไหนอะไรเงี้ย นะครับ ก็เดี๋ยวพอเปิดรับ Super Chat แล้วอะไรแล้วเนี่ย ก็คุณอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้ Bitcoin ในการ donate อย่างเดียวถ้าคุณอยากจะ donate ก็ใช้เป็น Super Chat เป็น Super Thanks อะไรมาก็ได้ นะครับ โอเคก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เดินทางร่วมกันมาถึงวันนี้แล้วก็อย่าลืมตากแดดเหยียบหญ้าทุกวันวันละ30นาทีเพื่อ สุขภาพที่ดีวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ